อย่าเฝ้าเว้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวพ่อเว้าก่อน เอาละบ่
อืม โดนแล้ว
ครับสวัสดีครับนิวนําแนวครับแต่ว่าเมื่อนี้มากับน้องนิวน้องนิวสวัสดีครับก่อน เอาไหมเอาไหม เอาไหมครับสวัสดีครับเบาน้ำเบาน้ำนี่เบาใช่ไหมพ่อั
คร บ
สวัสดีครับประสัน
ครับ
อย่าจับบาทนี้อ้าวบาทนี้ เมื่อนี้สิพา พี่น้องไปแกะบักหอยเนาะ
หอย
แกะบักหอยอยู่ไสเกาะ
ตัวใส่เจาะ
อยู่พุ่นบ่
หุ่น
อยู่พุ่นนะครับน้องนิวว่าอยู่พุ่นเดี๋ยวตามมาเลยครับ ฝากโทรศัพท์น้องนิวเลยครับ ไปเลยครับ บ่หอยลูกอยู่ไส
อ๋อนี่บอก
นี่ มีหลายตัวบ่ครับ
นี่ยายโต
หอยใหญ่บ่
หอยใน
หอยใหญ่
ว้าวว้าว
เบาเอา
บอกใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวไปไกลครับมันจะเสียงแตกไว้สำนั่นล่ะ
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวน้องนิวเบาเบา
มีของใช่ไหมได้อลูก
บักหอยใหญ่บ่ครับ
หอย
ใหญ่บ่
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ซ้ำใดครับ
ไงค่ะกลัว
น้ำผัก
ซ้ำฟ้านะครับใส่บ่หอยน้องนิวลองสีเบิ่งนะครับ ลองสีเบิ่งแหน่ใส่บ่หอยน้องนิว
หุ่น
โหนมีจักบ่ครับ
ตะกัว
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่
มี
ห้า
โอ้มีหาบอครับ
นิวอยู่
มีหาบอเดี๋ยวน้องนิวอยู่กับปูก็ได้ลูกนะ
เด้อ
ครับผมบ๊ายบายก่อนขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ครับ
บ่เอาไม้ไว้ก่อน
เอาไว้ไว้ไว้
บ่น้องบ่เอาไม้
น้องบ่เอาไม้ก็สิบุญไหว้แน่นิดนึงเดี๋ยวน้ำปูก่อน
มา แล้วปู่จะพาเบิ่งคุณปู่จะพาเบิ่งคุณ
บ่คลิปนี้บ่ตัดต่อนะ
นี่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 หำ นี่เอาใส่ยังสิปล่อยลงโลดเด้อ ปล่อยลงไปมันสิน้ำตัวนี้มันสอดอยู่นี่มันสิขังอยู่ในหันให้มันเลี้ยงมันไว้อย่างนี้ซะก่อน เอาไปปล่อยเลยปล่อยลงหันกลางมันจะบ่มี
เดี๋ยวอันนี้ไปปล่อยลง
มันจะบ่มี
ครับ
มันจะบ่มีมด
บ่อนอนุบาลบ่อหอย
มันจะบ่มีมด
ครับ
มันจะเป็นบ่ออนุบาลแต่ว่าปล่อยบ่อใหญ่โลด
เดี๋ยวต้องเที่ยวไปพ่มน้ำเด้อบาด อ้าวมาเลยครับ นำมาเด้อสายไม่สิขาด <laughs> เดี๋ยวปูสิพาไปเบิ่งทางพูน โอ้ยากเนี่ยแต่สาย
ก็เลยแนวแสะเจ้า
อ้าวเนี่ยแทรกอยู่ในกระเป๋าพี่ละครับ
โอ้ตากล้องสีลง
กล้องกระสีล่ม
โอ้น้องนิว
นี่เขาก็สิปล่อยลง
นิวกำลังนำมา
ปล่อยลงไว้เป็น บ่อนอนุบาล
ขวดออกสักกันหำ
ฮะ
กดน้ำดีๆ ยามันยาให้หมดมันถือเด้อ
น่าสิบ่ขึ้นบ่ได้ดอก
ขยับเข้ามาครับแต่แจงนี่ก็ได้ตัวลงโลด
บ่สิไปเหยียบบักหอย
ไปยืน
เอา
ไปยืนซื่อๆเขาจะยืนซื่อๆเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเขายืนซื่อๆเด้อ
เอายืนซื่อๆเอา เดี๋ยวอันนี้คืออุปกรณ์ครับมาแซะไข่
แล่นมาแล้วแล่นมาแล้วแล่นมาแล้ว
มาแซะไข่บักหอย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเออค่อยมา
มาแซะไข่บักหอยเอายืนซื่อๆเด้อห้ามเฮ็ด
คือ Sit down please sit down
<laughs> มาบ่านี่
sit บ่ sit
มาตามมาครับตามมา
นี่ใคร
ใช้อุปกรณ์แซ่หอย
เฮ้ยมานี่ครับอุปกรณ์แซะหอย
อืม
เกานี่ละปาดเอาโลดครับ
โอ้บักหอย
เอาปาดให้เบิ่งก่อนเลยนี่ โอ้มันคือตรงเรียงตรง
ระวังลูกระวังลูก
นี่ครับเขาก็เซาะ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 ออกเลย แงะออกนี่ครับก็จะได้อันนี้หนึ่งรัง
เอาคือบ่เอาอันนั้นนำมา
อันใดล่ะ
อันนั้น อันแนว
บอได้เอาไว้หั่นดิ
บ่
แมนจะเอาหอยไว้หั่น
บ่จะให้ข่อยนี่บ่ถือไว้
ก็สิแมน
มา
บัดนี้จะแกะนะครับ
แกะ
แกะแกะ
นี่ไข่บักหอยคือสวยเห็นว่า
ไป
คือซองคือแต่ผู้ลางคน
หอยมันสิบ่ได้เนี่ยบ่พอ
ถอยหลังในลูกมันสิตกรถมันสิตกน้ำ
อู้
ไข่หอยมาแล้ว
หอยมาแล้ว
โอ้โอ้สวยไหม
ไหว
สวยสุดๆไหมครับ
สวยครับ
ชูชูชู
อ้าวทักทายท่านผู้ชมหน่อย ให้ทักทายท่านผู้ชมก็ลูก
นี่ค่ะไข่หอย
ครับ พูดดังไปสิยิ้มหวานยิ้ม
ยิ้มหวานยังไงยิ้มหวาน
ว้าวว้าวว้าว
ยิ้มหวานเบาๆดอกอยู่ให้พ่อเว้าผู้เดียว อ้าวนี่น้องนิวโซ่หอยแน่นี่หอยเฮ้าอ้าว เนื้อไงบอเอาให้เพิ่งให้โซ่ตากล้องโซ่ตากล้อง
พี่เอาให้แม่บ้างเนี่ย
โซ่ตากล้องครับโซ่กล้องนี่ครับบักหอย
ไอ้ ใหญ่ใหญ่
หอยน้องนิวมาบาดนี้ปล่อยลงมาลูกเนาะ เดี๋ยวมึงหน่วยใหญ่กว่านี้อีกบาดนี้ เฮ็ดจังไดจังสิได้บาดนี่ โทษ
พี่หน่วยผียังบ่ได้เลย
บอไปเอาพุ่นก่อน
บอกไปถ้าลูก
ไปเอาพุ่นก่อนไปลูกไปพุ่นพุ่นไป
ย่างไปพุ่นลูก
เอา
ยังไปพุ่นลูกยังไปพุ่นเอาบ่ได้
ย่างไปย่างไป
เดี๋ยวบ่ได้ยังมาไป
ไปไปไปพอจะต่ำลูกตกน้ำเลย
ได้ละสอง
อ่ะน้ำพอไป
ได้ละสองเอาไป
น้ำไป
หาน้ำพอไปน้ำพอไป
น้ำ เก่งจังเลย
อ้าวน้องนิวอายุ2 ปี
2 ปี 1 เดือน
2 ปี 1 เดือนนะครับ เหนียวเหนียวกันเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเลย กึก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  แซะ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 หน้าออกแล้ว นี่ได้มา
ได้มาอีกแล้วสวยไหม
ทางที่สองแต่รังไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะ
นี่
อันนี้คือมันไต่ขึ้นมาทั้งนี้ ไต่ขึ้นมาบนบกครับ
สวยเหรอสีส้มเอามันถือโตหอยนำหรือเปล่านี่เจ้าแสบ
ตัวนี้ถือ
ถือโตหอยตัวนี้ก็ถือ
บ่เป็นยังครับ ตัวนี้เป็นเขาถิ่มไปเลย
มีกระต่ายตัวเสียดาย
บ่เป็นยังครับ
มันไห้
ไปต่อ
หอยมันไห้ลูก
อันนี้มดยังนี่โอ้ยมดงำแดงพอดีตัวนี้วายมาลูก
หอยมันไห้เฮ็ดแนวใด
มาลูกมาลูกเร็ว
อ๋อ
นิวมดงำแดงมาลูก
ระวังระวัง อย่าแล่นเด้อคนใหญ่นิ้ว อันนี้ผงแหน่สิลม
อ่ะ
ไปมาเอารังต่อไป
นี่ต่อไป
น้องนิวอยู่ใกล้ๆ
นั่น
นี่ครับ
นิวระวังตกน้ำนะลูก
นั่น เจนนี่
นี่อีกหนึ่งรังโอ้สองรังสามรังนะครับ
นั่ง ครับ
เดี๋ยวก็สิเอาไม่ยังบัด
แม่นนี่ล่ะของแม่นั่งลงแบบโอเค เออจังซั่นล่ะบ่ต้องดึงมากก็ได้พ่อ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันเลยนะครับเด้อ นี่เขาก็จะเสาะ อึบนี่ นะครับอันนี้สวยมากนะครับ
มาให้แม่
อย่ากำแห้งเด้อ
บ่กำแห้งบ่ได้กำเลย
ว่าทำลายอันบ่จังซี่ก็ มันก็ต้องเฮ็ดนะครับเพราะว่าอาจารย์มันก็จะเสียบ่ได้ให้มันออกเองตามธรรมชาติได้บ่ก็ได้อยู่ครับแต่ว่า มันหั้งบ่คือเฮาดูแลแบบส่วนรวม เห็นบ่ครับ
นี่แก้ว
เห็นอีกแล้วนี่สวยไหม
เห็นอีกแล้วครับ
นี่
ใช่แล้วลูก
นี่
ที่ใส่
ว้าวว้าว
บ่ต้องเว้าดอกให้พ่อเว้าผู้เดียวก็ได้อย่ามาแย่งกันเว้า
ไม่บ่ นิวครับเอาไหมบ่
ไม่ใส่วะ
เอาไหมบ่ลูก
เอาไหม
เอาไหมบ่ครับ เอาบักไหบ่
เอา เอา
เอาคือบ่ได้เนาะบาด
เดี๋ยวเอากระเพาะค่ะเอากระเพาะนะพอจะแช่ให้ใส่มันดู
เอาวะ
เอาครับตัวเอากระเพาะหน่วยนี่ให้น้องถือ
ถืออย่ากำแตกนะครับเด้อ
ไหนใส่ให้แม่เบิ่งนะ บ่นี่เบิ่งบักหอยในมือน้อง
อู้
อู้ไม่แล้วอู้จังไดนี่มาเบิ่งหลายบ่นี่นิ้วของแม่หลายเด้
อุ้ย
นี่ อุ้ยมาใส่
เฮ้ย
ของนิ้วนี่กับของแม่ เดี๋ยวพอเอาให้นิ้วอีกนิ้วยากำเด้อลูกเด้อมันจะแตกเออใส่เอามาเบิ่งอีกแน่
นี่ครับนี่ พี่น้องเบิ้ง
นี่น้องนิ้วเบิ่งนั่น
นี่ครับ
อู้เยอะมากเลย
หางไข่ อันนี้ร้ายครับแต่กะ มันก็ขึ้นตามความสมบูรณ์ของบักหอยบักหอย
แม่ถือไว้ให้แม่ถือไว้ให้นิ้วครับ
ถือว่าเป็นชุดแรก
แม่ถือไว้ให้ บอขอเดี๋ยวเอาแม่ก็พอน้องเอาก็พอมาให้แม่โอเค เบิ่งการแกะ
เอากระแสะจักน้อยหนึ่งกับพ่อครับ นี่ก็ออกมา
แกะแบบระมัดระวัง
ไป
นี่ย่ามเขากับพ่มน้ำไว้
มือแม่เต็มหมดเลยได้พอ
นะครับ
เดี๋ยวระวังนั่นก่อนก็ได้ พอเอามาใกล้ๆข้างทีในบ่เห็นนะ
นี่ครับ
บ่เอาขึ้นมาขึ้น เอากระเบื้องมาใส่แผ่นผี
เดี๋ยว
เอามาข้างแผ่นผีโอเค นิ้วซิดดาวปิด ซิดดาว
นั่งลงลูกนั่งลงอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบสายไม้พ่อ
ลูกสีลมใส่น้ำซะหน่อย
เอา
อย่าจับอย่าจับ
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดลูกอย่าไป
no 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 อยู่ซื่อๆน้องนิวน้องนิวน้องนิวอยู่กับปู่พอ
เฮ็ด ห้ามไปเดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดเองพ่อเฮ็ดเองพ่อเฮ็ดเองมันจับบ่ได้ จับบ่ได้ถ้าซั่นพ่อจะไปอยู่น้ำปูได้บาท อันนี้
อยู่ซื่อๆ
<laughs> สดครับน้องนิวก็สิวุ่นวายเนี่ยจักน้อยหนึ่งนี่ครับ
เอา
มาแล้ว
เอาเกาหนู
หนูอยากเอาให้หนูถือแน่
เดี๋ยวพ่อสิให้ หนูถือเด้อ
หนูถือมาให้แม่
หนูถือไปให้แม่
หนูถือไปก่อนก็ได้ ครับว้าวตกแตกตายแล้ว
ตายแล้ว โอ้ยเรียบร้อยเลย
หน่วยหนึ่งเอามาเป็นอย่างน้อยหนึ่ง หนูบ่ถือหรอกเนาะมันจะแตก เห็นบ่ลน นี่คือการแซะแซะยากบ่พอ
บ่ครับ
ให้แม่
ครับ
ไม่ดอก
<laughs> นั่นพ่อยีบีแซะแตกบุ้ยพ่อบีแซะแตกเสียดาย เสียดายลูกไหมเขาเป็นหยังดอกว่า
ให้แม่ให้แม่
พุ่นแผ่นพุ่นก็มีพุ่นทั้งสองอันพุ่น แสดงว่าคือมาหลายกว่าเก่าเพราะว่าเมื่อเฮามาเบิ่งแผ่นนี้ยังบ่ได้สามเนาะแผ่นนี้มีแค่สามนี่ตรงกลาง
ครับโอ้โอ้โอ้
โอ้ ระวังลูกระวังระวัง
ลูกข่อยคลอง
ครับ
ไปใส่บัตรนี่
เอาหอกหอย
เอาบักหอยพ่อเอาบักหอยให้น้องถือแน่ น้องสิไปตัวบักหอยอันนี้
อุ้ย
อ้าว
ใส่บักหอยโชว์แม่นะ
หน่วยใหญ่
ใส่เอาให้แม่เบิ่งเอ้ย ใหญ่จังเลย
ไป
พุ่นย่างไปพุ่นย่างไปพุ่น นิ้วสิโจกบักสะนิ้วสิโจกสะพอดีเอิ้นพ่อเอิ้นพ่อเอิ้นพ่อ
โอ้ย
อาหาร
เอาคู่เขาสวน
ฮะมาครับ
น้องนิ้วมาพี่เดี๋ยวมาสิโจกสะ
มาน้องนิว
ย่างพ่อไป
เอานี่
บออันนั้นบ่เอาอันนั้นบ่เอาอย่างเดียว
บ่เอาบ่เอาห้ามไปลง
ไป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 
หาวุ่นวายเนี่ยจักหน่อยครับ
พ่อบีพ่อบี
นิวอย่าไปเอาลง
เอาหอยเอา
เอา
บ่เอาบ่เอา
พ่อบีเอา บักหอยวางไว้ก่อนเอาลูกก่อนอุ้มเอาลูกก่อน
เอาเอาเอา
เอา
ไปขึ้นไป
เอา อุ้ม
เอานั่งใกล้ๆซะ
จอมวุ่นวายครับ
เอา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวพ่อสิทอนให้
เอาว้าว
เอาเว้าลูกอย่าเว้าอย่าเว้าเลยฝากนะครับนิ้วครับ
เว้าที่เราเว้าที่เรา
อำนิ้วน้อยอ่ะ
ทำนิ้วน้อย
ว้าวเอาว้าวเอาว้าวว้าว
เอาไม่เพิ่นดูเพิ่นจะเว้าหยัง
เอาเอาว้าว
โอ้ยมันสิตกลูก
มันจะตกมันจะตกบ่เอาบ่เอาน้องคือว่าสีเบิ่งซื่อๆ
เอาเอาเอา เอาเอา
เอาพอบีนี่
ว้าวว้าวชื่อ
เว้าซื่อๆเอาเว้าเบิ่ง มีดเด้อระวังถึกลูก
บอยขอเพียงแล้วอ่ะเบาบัน
เอาพอบีเอาไป
ทำนิ้วน้อย
I'm really
I'm happy
happy.
So good.
Good.
เอาใส่ปาก Good job.
จุดจบ
Good
จุด
after
after
noon
noon
every
we
ever
go
ever
go
ever
ไอเลอ
re
วี
one
บูไฟ
one
วัน
and
my friend
good job.
อันนี้น้อย
Good job. I'm so
เก่งจังเลย
happy.
So happy.
เอ้ย good job.
ท่านที่ท่านใดหมดมาขึ้นละ หมดมาขึ้นแล้วมันไต่น้ำจอกมา
หน้าปูหดสวน
ก็เสร็จแล้วเป็นหวาน
แซ่หมักแตง สัมภาษณ์หน่อยครับน้องนิวครับ น้องนิวครับ
จมลงน้ำ
พูดหน่อยครับบอกเนี่ยลูกบอกเนี่ย เอาได้ไม่ไปเลยคือพอเอาไม่ขึ้น
พ่อสิไป พ่อที่เราลูกพ่อ
ยืนยืน
ขยับมานั่งนี่ขยับมายืนนั่งลง sit down please
พ่อพ่อพ่อ
เดี๋ยวพอมา แม่ขอไม่ขึ้น เอาเมาที่ละกันสัน ลองเพลงนี้ฟัง
พ่อพ่อพ่อ
<laughs> หยุดไม่มันอยู่บี
พ่อ พ่อพ่อ
ครับพ่อ
เอาไม่ขึ้นพอซะ
กำลังอัน ตัวไข่บักหอยครับ
พิธีก่อนตัวหน่อย
พ่อกำลังไข่บักหอยครับ
แม่ยืมไม่ให้พ่อก่อนในพ่อสิเดอธิบาย
บ่เป็นหยังครับ
ก็สัญญางไปหาพ่อ
ให้น้องนิวอธิบายเลย
สัญญางไปหาพ่อ อยู่ไกลๆเด้อมันสิตกเขาขยับเข้าไปอีก
ดู โบ
โอเค
ครับ
นิวพ่อเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับ
ครับ
แซ่หอยครับ
แซ่หอยครับนิวน้ำเนียวครับพี่น้องเบิ้งนะครับว่างใช้มือครับโชว์พี่น้องครับโชว์พี่น้อง
ไข่หอย
นี่ครับไหนไข่
เอามาแม่
หอยแม่ถือครับแม่ถือโอ้เก่งมากเลย
แม่
อยู่นั่นละลูกอยู่นั่นละ
มันสิคลองแล้วลูกมาสัมภาษณ์พ่ออีกวัน
อยู่นั่นไม่สิฟัง ไปสัมผัสพ่อเฮ็ดหยัง
เต้า
สิวุ่นวายแน่จักน้อย
ปั๊บ
ดูครับหอยใส่ไหมเหรอวะ
ปั๊บ พูดยัง
ปูหดสวน
ไปสัมภาษณ์ปูกันนะไปสัมภาษณ์ปู
พ่อกำลังแซ่หอย
ปูครับ
พ่อเฮ็ดหยังพ่อแซ่หอยบ่ลูกนี่ได้ไข่หอยอีกแล้ว
พ่อ
พ่อเฮ็ดหยัง
แม่แม่
ครับผม
บังแค่พ่อ โทษกัน
โทรหาไผ มันบ่เป็นแนวโทร เป็นไม่ลองเพลงใดเด้ A B C ไหม
จี
D E 1 2 3นับ1 ถึง 10ให้หน่อย1
พ่อเฮ็ดหนังพ่อเฮ็ดหนัง
โอ้ยมันบ่ได้ตัวนี้
ไม่ใช่ใครล่ะ
เดี๋ยวเด้อลูกเด้ออยู่พุ่น
ได้หลายแล้ว
นี่นะ
ก่อนเดี๋ยวแม่พาไปสัมผัสพ่อเนาะ
พอวางขวดเฮ็ดกันออกเลยเหรอ
เดี๋ยวแม่พาไปสัมผัสพ่อ
ให้มันเป็นแผนเลยย่ายนี่อันนี้เขาไปใส่ สั้นมันขึ้นได้หมด
ไปย่างไปหาพ่อ พุ่นไปหาพ่อ
ยืนดี
ไทยแรกมันบ่ทันได้ปานใด
ยืนดี
ยืนนี่ เอามายืนนี่ อธิบายตอนนี้พ่อบีกำลังทำอะไร พ่อบีเฮ็ดหยังอยู่ลูก พ่อบีแซ่หอย
หอย
แซ่ไข่หอย
หอย
ไข่หอย
หอยหอย
นะพ่อบีแซ่ไข่หอย ไม่ถึกยึดบัดติพอ เสียงเจ้าบ่เข้าได้นี่เพราะว่ามัน เสียงตัดเสียงรอบข้างออก
หอก
บ่
บอก
ได้หลายบ่
ลายใหญ่
จักไข่ครับ
ถ้าใคร
10ไข่บ่
ใครเลยจักบาท
ใคร
10บาท
ใครเลยจักบาท
หอยหอย
เอาไปใส่บาทนี่
หอย
ถอย ถอยอยู่นั่นล่ะลูก เบิ่งพ่อแซะอยู่ไกลๆ ตอนนี้น้องนิวแย่งไม้พ่อ
ก็
เอาพ่อมาอีกแล้ว
ตอนนี้ได้จักไข่แล้วครับ
ถ้าใคร
10ไข่แล้วบ่
ที่ไทย
นิวครับหันหน้ามายิ้มให้แม่นะ เอ้ย
พ่อว่าว้าว
ครับสวัสดีครับน้องนิวครับ
น้องนิว
ไปยัง
นับ1 ถึง 10ให้ฟังหน่อยครับน้องนิว
ไปยัง
น้องนิว มื้อนี้ มา เฮ็ดไข่บักหอย
หอย
ซึ่งมีอยู่จักไข่ก็ลูก
ตะไคร้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ไข่ครับ
โอ้ซ้ำเลขวันเกิดนิวเลยนี่
ได้ 18ไข่
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
อ๋ออยู่กับพ่อเหรอลูกบ่ต้องมาหาแม่อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
ได้ 18ไข่นะครับ18ไข่
ไทย
ก็จะเฮ็ดให้ไข่มันชุ่มชื้นอยู่ตลอด
เอาไปให้พ่อเว้าเนี่ยเอาไปให้พ่อเว้าพ่อสิบอกหยัง อ่ะพ่อเว้าใส่ไหม
เฮาสิบ่ให้ไข่บ่สิ
เฮ็ดจังพ่อเฮ็ดหยัง
เฮาสิบ่ให้ไข่มันแห้งนะครับ
แหง
เฮาก็สิเอาน้ำพรม
ป้อม
พรมให้มันเปียก
เปียก
อ่ะพ่อพาลูกเว้า
จากนั้นก็ บ่ให้มดมาคืน
จะ ชุน
เอาเขาบ่ให้คืนแต่ว่าคืนจังได๋
บ่ให้มดมาคืน
บ่ให้
หมดมาหิน
บ่ให้มดมาคืนครับก็สิไข่หน่อยเนี่ยจักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นบักหอยใหม่
บ่ให้
ไม่
เอาไว้ตรงนี้แล้วมันจะบ่ขึ้นเหรอ
บักหอย บ่ ไม่มีละ
บ่มันจะบ่ขึ้นแล้วมันก็ไต่ตามแหนแดงไปขึ้น
บ่ขึ้นดอก
แม่นบ่บุ น้องนิวเนาะแม่นบ่ลูกน้องบ่ต้องนำแม่มาน้องอยู่พุ่นล่ะ สิซื้อให้ผู้ละโตอยู่ในก็พอเพิ่น
มาบ้านพ่อสิเว้า
เอาไหม อุ้มพ่อขึ้นอุ้มพ่อขึ้นมาว่าอุ้มเจ้าโตบ่ซั่นเจ้าบ่ได้เว้าเด้อเอาอุ้มแล้ว
พ่อสิเว้า พ่อ ครับ
เอาไปนั่งทางให้หอยเพิ่น
อันนี้คือไข่บักหอย
ไปนะ
หอย
หอยโข่งเฮ้านะครับเฮาก็ได้อยู่18ไข่เนาะน้องนิวเนาะ
ไข่
ครับกะ
เดิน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 
เมื่อนี้ เดี๋ยวให้น้องนิวยืนก่อนถ้าอยากยืนนะครับเบิ่งดีๆด้วยน้องนิว
ดำดำดำ
น้ำก็บ่ลึกดอกครับบ่เป็นหยังเพียง
พอยืดไม่เลย
อันนี้เอาเดี๋ยวให้พ่อบอกกันดู
พอบอกแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวพอเอา
สำหรับมื้อนี้นะครับนิวนําแนวก็ขอจบคลิป การแซะเอาหอย
หอย
เอาไข่หอยนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังนะครับช่องนิวนําแนวครับวันนี้ก็มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเอาไว้มื้อหน้าสิมาเฮ็ดคลิปหยังนั้นพี่น้องก็ติดตามนะครับตอนนี้กำลังแย่งไมค์กันนะครับอ่ะบ๊ายบายก่อนตรงนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บ ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนครับก่อน
ครับ
ครับเอาไม่เห็นแม่บานนี้มันหมดแล้วมันหมดแล้วไปฟังนะแม่บานนี้